อธิบายหน่อยค่ะ
<laughs>
ว่ามีผลยังไงบ้างอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นช่วงคืนก็เป็น fever เป็นไข้
เป็นหวัดเนาะเป็นไข้
ใช่ครับ ก็หนาว สั้นด้วย
<laughs> มัสมั่นเนื้อ
อืมกี่โมง
อร่อยไหม
อืม
อร่อยปะ กินกับโออิชิทุกคน วันนี้พวกเรามาฉีดวัคซีนกับใครคะแบบนี้
กับหมอครับ
แต่ที่นี่เขาเรียกว่าหมอบ้านเนาะเป็นหมอ
ใช่ครับ
ประจำตัวนะคะ Madame Aum Channel สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Madame Aum Channel วันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนนะคะมาฉีดวัคซีนเข็มที่3นะคะหรือว่า booster วัคซีนนะคะ โมเดอร์นาเข็มที่3นั่นเองนะคะเดี๋ยว วันนี้อ้ำจะมาฉีดกับสามีนะคะตอนนี้กำลังเดินเล่นรอคุณสามีนะคะเขา ทำงานอยู่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแวบมาฉีดวัคซีนนะคะคุณสามีมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสามีวันนี้เราจะไปทำอะไรคะ
สวัสดีครับ เราจะไป booster
เบไรไหมพร้อมไหมคะ
รอครับ
บรรยากาศห้องหมอ แอบถ่ายหมอยังไม่มา วันนี้พวกเรามาฉีดวัคซีนกับใครคะแบบนี้
กับหมอครับ
แต่ที่นี่เขาเรียกว่าหมอบ้านเนาะเป็นหมอ
ใช่ครับ
ประจำตัวนะคะที่นี่ต้องมีทุกคนใช่ไหมคะหมอประจำตัวเนี่ย ใช่ไหม คือใครไม่มีไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ตรงมีแต่ดีที่มี แต่ต้องไปโรงพยาบาลมีอะไรมีปัญหาอะไรต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อแบบนี้เนาะมันสะดวกกว่า
อืมมีหมอที่รู้จักครับ
มีหมอประจำตัวแล้วก็มาได้เลยนะ ถ้าไม่สบายเล็กๆน้อยๆก็คือมาหาหมอประจำตัวก่อนเนาะ แล้วหมอก็คือที่นี่เรื่องยาอะไรเงี้ยที่มันแรงอ่ะ ต้องมีใบสั่งยาใช่ไหม นั่นแหละใช่ไหมมันต้องมีใบสั่งยาจากหมอก่อนไม่ใช่อยู่ๆไป
ใช่ครับ
เอายาได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะไม่เหมือนบ้านเรานะ ไม่งั้นก็ต้องไปโรงพยาบาล ไปแบบว่าฉุกเฉินนะคะเป็นไปหาแผนกฉุกเฉินซึ่งแบบว่า พวกเราเคยไปแล้วอะวันเสาร์อาทิตย์อะแบบคนเยอะมากอะรอนานหลายชั่วโมงเลยนะคะ นั่นแหละค่ะมีหมอบ้านสะดวกที่สุด ก็เราสามารถ search ดูอินเทอร์เน็ตได้เลยใช่ไหมเราอยู่ที่ไหน
อืม
หมอบ้านมีที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้เรากำลังรอฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า booster
บูสเตอร์
dose นะ
ครับ
แต่ว่าเป็นการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่มันไม่มันแค่ครึ่งนึงเนาะเขาบอกใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่ครึ่งนึงคือไม่ใช่ทั้งหมดเนาะเขาเรียกอะไรไม่ใช่ทั้งโดสเนาะ
อืม
นั่นแหละค่ะ เราก็ภาวนาว่าอย่าให้มีผลข้างเคียงเหมือนครั้งที่แล้วนะเข็มที่2อ่ะ ตอนนั้นเราแบบไม่สบายกันวันหนึ่งเลยเนาะหวังว่าจะไม่มีอาการอะไรนะคะ Ist schon gut. ทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็ฉีดวัคซีนกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อ้ำก็ ไม่รู้สึก เจ็บอะไรเท่าไหร่นะ รู้สึกแค่มันปิ๊กปิ๊กนิดนึงตรงที่เราฉีดนะ อ้ำฉีดทางด้านซ้ายนะคะ เพราะว่าทางด้านขวานี่คิดว่าเอาไว้ใช้งานเยอะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ เราอยู่ที่อารามที่ร้านไทยนะคะ ชื่อว่า นุสเตนเหรอแบบนี้ชื่อว่าร้านอะไรอ่านไม่ออกอะมัน
Thai noodles to go Thai noodles to go.
กลับ ชื่อว่า To go Thai Noodle Thai Noodle to go อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะ ถ่ายรูปแปะเอาไว้ให้แล้วก๋วยเตี๋ยวของอ้ำขอบคุณค่ะคุณสามีโหน่ากินมากเลย สามีกินอะไรคะ สามีกินอะไรคะ
แกง ก็กับเนื้อ
<laughs> มัสมั่นเนื้อ
อืมกินมาก
อร่อยไหม
อืม
อร่อยปะ กินกับโออิชิทุกคน ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยอร่อย
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะว่า ภายใน1ถึงหลังจากฉีดเนี่ย2วันเนี้ยมันจะมีอาการอะไรบ้างนะคะ รอรับชมกันด้วยนะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้ไปฉีดบูสเตอร์โดส ของโมเดอร์นามานะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวอ้ำจะมาอัปเดตนะคะ อาการนะคะว่าพวกเรามีผลข้างเคียงอะไรกันบ้างหรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวอ้ำขอเท้าความไป บอกก่อนนะคะว่าระยะเวลาในการนะคะรอการฉีดบูสเตอร์โดสเข็มที่3เนี่ยใช้ระยะเวลาในการรอนานแค่ไหนนะคะสำหรับเข็มแรกนะคะ การฉีดวัคซีนโมเดอร์นาของพวกเราเนี่ยพวกเรามีอาการอะไรไหม
อื
เข็มแรกโมเดอร์นาไม่มีอาการอะไร
ไม่มีครับ
แค่เจ็บแขนนิดหน่อยแล้วก็มีรอยช้ำเนาะ
อืม ใช่
ระยะเวลาในการรอเข็มแรกไปเข็ม2เนี่ยอยู่ที่ประมาณ4อาทิตย์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ได้ฉีดเข็มที่2เข็มที่2มีอาการไหมคะ
โอ้โหเหนื่อย สั่น
คือหนาวไม่สบายหนาวสั่นอ่อนเพลียวันหนึ่งเต็มๆเหนื่อยมาก
หนาวหนาว อืม เหนื่อยมาก
ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปของอ้ำได้นะคะอ้ำทำไว้มีทั้งเข็มแรกเข็ม2เลยนะคะอาการอ้ำเล่าหมดเลยค่ะพาไปดูด้วยว่าฉีดที่ไหนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็หลังจากเข็มที่2ไปเข็มที่3ก็คือมาบูสเตอร์โดสเข็มที่3ของโมเดอร์นาของพวกเรานะคะใช้ระยะเวลาในการรออยู่ที่ประมาณ6เดือนนะคะก็เกือบจะ6เดือนเลยแหละเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้นะคะที่สวิตนะคะเขาได้เหมือนเปลี่ยนใหม่นะคะก็คือ ตอนนี้
สี่สี่เดือน
4เดือนก็สามารถลงทะเบียนนะคะเพื่อจะขอไปฉีด บูสเตอร์โดสเข็มที่3นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ส่วนจอห์นสันเนี่ยจอห์นสันนะคะทุก
ยังครับ
ติน ยังใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่า บูสเตอร์โดสนะคะ เรามีอาการอะไรกันบ้างนะคะสำหรับอ้ำไม่ได้มีอาการอะไรเลยค่ะมีอาการเหมือนกับเข็มแรกนะคะก็คือเจ็บแขนนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีรอยช้ำนะคะเดี๋ยวมาฟังพี่ตินกันนะคะว่าพี่ตินมีอาการยังไงนะคะ ค่ะเอาค่ะพี่ตินอธิบายหน่อยค่ะ
<laughs>
ว่ามีผลยังไงบ้างอาการยังไงบ้างคะ
ก็ ตื่นช่วงคืนก็เป็น fever เป็นไข้
เป็นหวัดเนาะเป็นไข้
ใช่ครับ ก็หนาว สั้นด้วย
<laughs> คือพี่ตินเขามีอาการไข้นะคะไม่สบายเนาะ
อืม
แล้วก็มีอาการหนาวสั่นเนาะ
ใช่ครับ
หลังจากที่ฉีด บูสเตอร์เนี่ย วัคซีนเข็มที่3เนี่ยกลับบ้านมาเนาะ
อืมกลับบ้านมาแล้วก็โอเคหมด
แล้วก็
อืม
กลับมาตอนเย็นโอเค
อารมณ์ดี ตอนเย็นยังโอเค
ยังโอเคอยู่แล้ว
แล้วตื่นไม่ที่สองที่สามก็เป็น
อ๋อตอนกลางคืนเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึก ไม่สบายตอนกลางคืน
ไม่สบายมาก
อ้ำก็รู้สึกว่าเอ๊ะอ้ำก็นอนไม่หลับด้วยนะเพราะว่าเขาเหมือนโดนเวลาเขานอนอ่ะเขากลับไปกลับมานะก็เลยถามว่าเป็นอะไร
<laughs>
ก็เพราะเขาไม่สบายเนาะ คืออาการที่แบบว่าเด่นคือหนาว แล้วก็มีไข้
อืม ใช่ครับ
แล้วมีอาการปวดหัวไหมคะปวดหัวไหม ปวดหัวไหม
ไม่เท่าไหร่ อืมไม่เท่าไหร่มันหนาวแล้วก็เป็นไข้นี่
แค่นี้เลย
ใช่ แล้วก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยนะ
อาการเหมือน โอเพลียเนาะอ่อนเพลีย
อืม
อาการเหมือนกับที่เราฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยเข็มที่2เลยใช่ไหมเหมือนกันนะ
เหมือนกันครับ
แล้วก็ของพี่ตินก็จะมีรอยช้ำนิดนึงเนาะ เป็นรอยช้ำของที่ฉีดมาเนาะ
อืม ใช่แต่หายเร็ว
หายหาย หายหายแป๊บเดียวหายวันเนี่ยวันนี้คือหายแล้วเนาะหลังจากที่ฉีดมาได้3วันแล้วนะคะ
อืมใช่ครับ ก็ไม่สบายแค่หนึ่งวัน
ไม่สบาย1 วัน
อืมหนึ่งใช่
แล้วก็หายไปเลย
ก็หาย
หายเหมือนปลิดทิ้งไปเลยใช่ไหม
หายเลย อืมยังไม่มีแรงเท่าไหร่แต่โอเค
อือฮึ ก็คือไม่สบายหนักคือ1วันแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ
อืม ใช่
แต่ไม่มีอาการหนาวแล้วเนาะ
ไม่
ไม่มีอาการหนาว
ไม่มีอะไรเลย
แค่แบบว่าเพลียๆนิดนึง
อืม
ค่ะแต่พวกเรานี้ฉีดกันแค่ โมเดอร์นาแค่นี้เนาะคือ 3เข็มนี่คือโมเดอร์นาหมดเลยนะคะแล้วสำหรับเด็กล่ะคะช่วงนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขา
โมเดอร์นาใช่ครับ อืม
เริ่ม อยากจะให้เด็กฉีดแล้วด้วยเนาะใช่ไหมของเด็กอะค่ะ
อืม ใช่ ไม่ไม่นอน
อือฮึ ไม่นานเดือนมกรานี้นะคะเขาบอกว่าเขา
อืม ใช่ครับ
จะให้เด็กอายุตั้งแต่5ขวบขึ้นไปเนี่ยฉีดไฟเซอร์เขาจะทำแบบว่าเป็นพิเศษนะคะสำหรับวัคซีนสำหรับเด็กเลยนะคะใช่ไหม
อืม อืมของเด็กไม่ใช่เนี่ย ใช่ครับ
ไฟเซอร์นะคะส่วนเด็กที่อายุ12ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถ ฉีดของโมเดอร์นาได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ ก็ ขอบคุณพี่ตินมากเลยนะคะที่เขามาให้ <laughs> ขอบคุณสามีค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะอาการปกติทุกอย่างเนาะใช่ไหมคะ
ไม่ ปกติ
โอเคค่ะ วันนี้อ้ำก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะกับพี่ตินนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Madame Aum Channel ด้วยนะคะแล้วพวกเรานะคะจะทำคลิปดีๆมา ให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปนะคะลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย